ดีนะครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ SZTV ขอนำท่านสู่โลกแห่งโจรสลัด Ultimate Pirate กับการลง dungeon พิชิตสกายเปียนะครับคุณผู้ชม dungeon level หกสิบ ซึ่งผมก็อยู่เลเวลหกสิบสี่ และมีเพื่อนร่วมเดินทางในจากนอกกิลด์มาร่วมผจญภัยกับเราด้วยครับผม สำหรับการผจญภัยใน dungeon Skypia จะถูกแบ่งเป็นชั้นๆนะเป็นหอคอยขึ้นไป เรามาดูกันนะฮะว่าทางเราจะสามารถได้ไหมแต่มันง่ายอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรา ศึกษา gameplay การเล่นนะครับผมก็จะเป็นการตีบอทเรื่อยๆนะฮะ ก็เกมเน้นเทพทูลหรือเปล่าก็ต้องใช้การวางแผนนิด ว่าเราใช้ตัวละครตัวไหนฮีโร่ตัวไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ การ์ดก็ได้จากการตีทุยนะฮะอ่ามากันแล้วตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ฮ่านะฮะ ร้องคอไป วันนี้ระหว่างตีไปนะฮะ อาจจะไม่ดูมันฟังมุกแล้วก็ได้ครับผมไปดูเมไหนไฟแรงเฟอร์มาหรือยังครับเพื่อนๆเมไดไฟแหงสุดนะฮะภาษาลาว ได้ค่ะแหมปันปันโดนแบนไปหกเดือนไปไง สมองสมองไบเลยโดนแบนไปหกเดือนเอ้าก็กินแบนตั้งหกเดือนอ่ะสมองก็ดีเดี๋ยววันละขวดวันละขวด เออ ใช่เหรอ ทุยนะฮะ อาบัตก็เหมือนกันฮะ เปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นอาปาราชิกเนี่ยก็อาจจะได้เหมือนกันแต่เล่นมุกนี้มันอันตรายนะฮะ เอาว่าเรามาดูเกมกันต่อเลยครับผมตอนนี้เราอยู่ชั้นห้าแล้วนะครับผม ชั้นห้าตึก ใบหยกไม่ใช่ นะฮะห้างไหนว่าชั้นห้ามาชั้นหกแล้วบัตเตอร์มีกองทัพพระเจ้ากับนักบวชสองกี่ตัวไม่รู้มันไม่ขึ้นอ่ะ ก็ฮะ และพวกเทพๆทั้งหลายก็กำลัง ตีกันต่อไป ขอหน้าผมกิลดีสระอุ อ่านว่าอะไรหน้าอ่านว่าดุนะฮะอ้าวจะเดินไปนั้นทำไมโว้ ก็นะฮะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมกิลแหมไวรัสแอนตี้ไวรัสเด้ง เด้งเตือนว่าอัปเดตเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะฮะไม่เกี่ยวอะไร ไม่ใช่ว่าเกมนี้ติดเวลานะไม่ใช่ฮะ ดื้อๆเอาเอาผลมัน กินพื้นนะดิครับคุณผู้ชม ก็ถ้าเกิดสนใจเล่นเกมนี้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท UP UP-RPG ดอท คอม เปิดให้บริการโดยค่ายเซเว่นซี้ดซีดสุดๆเลยครับคุณผู้ชม ตืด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  ดื้อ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 สำหรับใครที่สนใจ partner กับ YouTube ก็สามารถดูรายละเอียดตามเราจะมีลิงก์สมัครอยู่ด้านในคำบรรยายคลิปแล้วผมสามารถสมัครร่วม partner กับ Vidcu ได้แล้วผม รับประกันส่วนแบ่งอะไรจ้าบโดนใจข้อเสนอโดนใจแน่นอน มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับ อ่ามาชั้นสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม เรามาดูกันมีบ้าข่าวกองทัพพระเจ้าของเอโนลูเอเนลู เอาละครับ แตก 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 อืออัดเข้าไป บอลแล้วสินะคุณผู้ชม มาแล้วอัก อัก อัก แตก เอาครับโอ้ลูฟี่ต่อยซ้ายเอ่อช็อปเปอร์ต่อยขวาพอนะครับผม แล้วแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของการเล่น Ultimate Pirate ด้วย ถ้าเกิดไม่ถูกใจยังไงก็อย่าด่ากันนะครับผมเพราะ